앞
ยังไงเซโยค่ะทุกคนวันนี้เราก็
시속 백 킬로 미터 단속 구간입니 다. 이어서 오른쪽 고속 도로 출구 로 주행하세요.
กำลังจะเดินทางไป รับพ่อกับแม่ที่สนามบินนะคะ ก็นี่
잠시 후 오른 쪽 고속 도로 출 구로 주 행 하세 요.
ไปกับโอป้าคนเก่าคนเดิมแล้วก็
이 어서 밀락 톨게이트입니 다.
น้อง น้องหลับอยู่ <laughs> กำลังหลับอยู่นะคะ ก็ <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายนุ่นด้วย ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะคะกำลังเดินทางออกจากบ้านไปที่สนามบินเนาะพ่อกับแม่มาถึงประมาณสิบโมงครึ่งนะคะก็
약 칠백 미터 앞 밀락 톨게이트입니 다.
นั่งเครื่องของแอร์เอเชียมานะคะออกจาก
이어서 왼 쪽 지 하차 도로 진 입하세 요.
กุวันสุวรรณออกจากสุวรรณภูมิมาตอนตีสามนะคะ ก็มากันสองคนนะคะ ครั้งแรกของการเดินทางไกลของพ่อกับแม่นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าพ่อกับแม่จะเป็นยังไงนะคะ เมื่อเจออากาศหนาวๆ วันนี้ประมาณลบ ตอนนี้ประมาณลบสิบองศานะคะก็
약 사백 미터 앞 시속 육십 킬로미터 단속 구간 입니다.
เดี๋ยวไปดูที่สนามบินกันนะคะทุกคน
요금 영 원이 결제되었습니다.
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงสนามบินแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงจะสิบจะสิบโมงแล้วนะคะ ก็ออกมาจากบ้านใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการเดินทางนะคะ ก็เดี๋ยวมารอพ่อกับแม่กันนะคะ คือตื่นเต้นมาก อันนี้เป็นในรอบห้าปีนะคะ ที่เราไม่ได้กลับบ้านเลย แล้วก็ไม่ได้เจอพ่อกับแม่เลย แต่คุยโทรศัพท์กันโทรหากันวิดีโอคอลหากันนะคะ วันนี้สนามบินคนเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนแบบคนมารอคนแบบมารับคนอย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะคะ ก็นี่มากับน้องที่โรงงานนะคะ น้องจูแล้วก็โอป้ายัง <laughs> ก็เดี๋ยวเราดูนะคะ ว่าพ่อกับแม่จะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้อากาศข้างนอกก็คือหนาวมาก แต่ข้างในนี่คืออุ่นมากเลยนะคะ ที่สนามบินคืออุ่นมาก นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆมีคนเยอะมากเลยนะคะดีใจมากเลยที่จะได้เจอพ่อกับแม่แล้ว <laughs> นะคะทุกคน รอตั้งสี่ชั่วโมง ไม่ติดไม่ติดตมใช่ไหมแม่ตมถามอะไรแม่ไหม
ไม่ถาม
ไม่ถามอะไรเลยเหรอ ปั๊มพาให้เลยเหรอ
ไม่ถาม เพราะว่าตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้ <laughs> แล้วเขาก็ให้มาเลยเหรอ
ให้มาเลย
ให้เข้ามาเลยนะคะ แล้วก็คือรอนานมากรอแบบ แล้วคือไม่หากระเป๋าไม่เจอ อุปสรรคเยอะมากรอตั้งสี่ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เจอคุณแม่คนสวยแล้วนะคะ
ดูมาตัวผม เออทั้งคนนี้ว่ามีแห้งมี ไปกินได้ไปมาไกล ไปมาไกลก็ขอ ร่ำคอยรวยให้กินได้ก็ขอให้ได้กินนั่น ให้ก็ขอให้คืนว่าให้ห่างให้ มีมีแห้ง
สุดท้ายเลยแล้วสำคัญ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ย่องค่ะทุกคน วันนี้ก็ กำลังจะพาพ่อกับแม่ไปที่เกาะนามินะคะ นั่งแท็กซี่ไปกัน นี่คุณพ่อรอเลย เดี๋ยวเราจะถามพ่อกับแม่ให้นะคะ เมื่อวานเป็นยังไงบ้าง แม่ตอบตอบวันว่าตมถามยังพ่อ ถามมายัง บ่ฮู้เรื่อง
บ่รู้เรื่องตอบบ่ได้
ตอบมาได้แม่แม่ยายไรแม่ก็ปอยายไร อยู่ในเอกสารเธออย่างเดียวเลย
ยื่นเอกสารได้อย่างเดียว
<laughs> คือพ่อกับแม่เราน่ะ คือลงทะเบียนไอ้ เค อี ที เอ แบบเยี่ยมแบบ visit มานะคะ แบบเยี่ยมเราเราก็เอาชื่อเราแล้วก็เบอร์โทรเราอะยืนยันตัวตนพ่อกับแม่ให้ แล้วก็ อ่า เราก็จะเอกสารให้พ่อกับแม่ก็จะมีอ่าใบกาม่าสำเนาใบกาม่าใบ ไอ ดี card แล้วก็ อ่าพาสปอร์ตแล้วก็ใบรับรองวีซ่าเพราะว่าเราต่อฟรีวีซ่าหนึ่งปีนะคะก็ให้พ่อกับแม่แนบมาด้วยอะไรเงี้ยแกก็
วางบ้างค่ะ
คือพ่อกับแม่น่ะภาษาเกาหลีก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ได้แต่ภาษาไทยภาษาเดียวเนาะแกก็ ไม่รู้ว่าเขาถามอะไรแกก็ยื่นเอกสารให้ทั้งหมดเลยตรงตม แล้วเขาก็ปั๊มให้ทันทีเลยแต่ว่าช่วงเวลาที่ที่รอเข้าตมนะอันนั้นนานๆเหมือนมันก็แม่ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงก็
ประมาณประมาณ
ลงเครื่องบินมานะ
เจ้าสองชั่วโมง
ตั้งแต่ลงจากเครื่องบินมาจนถึงตมที่เขาปั๊มน่ะประมาณสองชั่วโมงคือคนเยอะมากแต่เมื่อวานไฟเยอะจริงๆค่ะ แล้วก็มาเสียเวลาตรงที่รอกระเป๋า เราถามกันว่า พ่อกับแม่ชอบเกาหลีไหมคะ ม่วนก็
ชอบม่วนเจ้า
ม่วนเจ้าพอม่วนก็
อากาศ
ม่วน
อากาศเย็น
<laughs> เออ
เจอหิมะตื่นเต้น
ตื่นเต้น <laughs> ค่ะตอนนี้กำลังเดินทางไปที่เกาะนามินะคะ นี่ ที่รัก อยู่ นี่ <laughs> ไปเจอกันที่เกาะนามินะคะทุกคน ตอนนี้มาถึงเกาะนามิแล้วนะคะทุกคนนี่ แล้วตอนนี้ก็หิมะตกด้วย คุณแม่ได้เห็นหิมะแล้วนะคะ แม่ดีใจไหมคะได้เห็นหิมะแล้ว
ดีใจมากเลย
<laughs> พ่อก็ได้เห็นหิมะแล้วนะคะ
เห็นแล้ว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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวพาไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ ตอนนี้เกาะนามิตั๋วก็น่าจะยังราคาเท่าเดิมอยู่นะหนึ่งหมื่นหกพันวอน เหมือนตอนนั้นที่เรามาเนาะเดี๋ยว พาพ่อกับแม่ไปถ่ายรูปกันก่อน โอเค คนเยอะเหมือนกันนะคะวันนี้นี่ คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ มาถึงเกาะนามิแล้วนะคะ ที่นี่เขามีนี่ประติมากรรมน้ำแข็งสวยมากเลยพ่อกับแม่กำลังสวีทกันอยู่ด้วย <laughs> เรามีตากล้องส่วนตัวนะคะนี่ อ่าตรงนี้สวยมากเลยนะคะทุกคน แม่ ป้าเอ๊ สนุกไหมคะ สวยไหม นี่ ป้าหล่นชอบก็
แน่นอน
แน่นอน <laughs> ไปเดินไปเดินไป
แล้วก็ นะ
วันนี้คือแบบโชคดีมากเลยนะคะ ทุกคนหิมะก็ตกด้วยอะไรเงี้ยแล้วคือแม่อยากเห็นหิมะพอดี ไปพุกเลยกับพุกเลยยกขึ้นไปเลยเออ <laughs> ปอกกับหิมะพุกแล้วป่ะ ยังยังแม่นะเนี่ยยังยังยังเหรอ อ่าพุกใส่แม่เลย พุกใส่แม่แล้ว <laughs> ไปไป <laughs> ว้าเอกกี้กับกระทะ <laughs> ว้าว
난 죽어.
ทริปนามิของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณพ่อกับแม่สนุกไหม
สนุกมากค่ะ
สนุกมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไป
เยอะมากเลย
นี่มีหิมะตกด้วย สมปรารถนาแม่แล้วนะคะ แม่กับพ่อได้มานามิแล้วก็ได้เห็นหิมะด้วย โชคดีมากๆเลย ก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปในโซลกันต่อนะคะ ก็เดี๋ยวขอจบ ทริป เกาะนามิเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปไป <laughs>